คำศัพท์ป3 week เจ number one clown เกลกอว clown ตัวตลก number t hope เฮอะ่ hope ห่วงกระโดด number t cart เกลกอ cart ไพ number 4 robot. o r o b o t เกลกโอหลอ robot หุ่นยนต์ number five สัมลีนเศรษฐศาสตร์เมอเมลีนเลนสัมลนเรือดำน้ำ number six สอดสอดสอดดาบ number seven ช e d, d d y bear เทเดดเดดดิเอลเบร์ teddy bear ตุ๊กตาหมี number eight iron อีเอ็น i เตารีด number n i n o พ d p ด์เฟ n บ่อน้ำ number t e Field f o ฟอร์เอทเฟลด์ง number 11 l s l a n d i l ร a n น์เอ n รเก number 12 awake เออ a กิ awake awake รู้สึกตัว number 13 i t e bite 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 กัด number 14 jump j จ m up jump jump กระโดด number 15 kick k ค kick เตะตัวอย่างประโยคที่หนึ่ง We took walk around the pond เราเดินเล่นรอบๆบ,บ่อน้ำตัวอย่างประโยคที่สอง He's practicing kicking เขากำลังฝึกซ้อมการเตะ